ไหลไปแล้วไม่มีวันไหลกลับ ก็ไม่มีแล้วไปแล้วไปเลย แล้วไปเนี่ย ไปนี่ไปแบบใหญ่โตเลยนะไม่ใช่ไปเล็กๆนะไปใหญ่เลยนะไปแบบ ประกาศกล้องไปทั่วตลอดทางอ่ะ <laughs> ประกาศไปทั่วตลอดอ่ะไปตลอดทางอ่ะ ตลอดอ่ะประกาศไปเลย มันก็ไม่มีใคร <coughs> ใครสนใจก็ไม่มี เขาจงรู้ตอนนี้รู้สึกแล้วนะแอดว่านะรู้สึกแล้วว่า ไปไหนก็ไม่ได้ นะกลับมาก็ไม่ได้ไปต่อก็ไปไม่ได้อีก เขาก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละ <coughs> อยู่นิ่งๆนะครับอยู่ไม่ต้องทำอะไรก็เมาะๆแม่ๆไปนะอยู่ธรรมดาธรรมดาแต่พออยู่ไปนานๆเข้ามันก็ไม่ได้อีก FC <laughs> ไม่ได้ จุดไฟเผาตัวเองซะเลยเอาให้มันรู้ดำรู้ชมพูไปเลย <coughs> จะได้โชติช่วงไปเลย เขาเรียกว่านะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก อะไรนะเขาเรียกนะครับ เลยเงียบใช่ไหม <coughs> โอ้ยถ้าไปอยู่ใช่ไหมถ้าไปอยู่นาแบบช่างใหญ่นะอยู่นาที่ช่างใหญ่ใช่ไหม ป่านนี้แกคงได้ใส่ไปแล้วเอาจริงแกคงได้ใส่ไปแล้ว ขนาดป้าดาแกยังใส่ไปแล้วเลยเห็นไหม แกยังได้ใส่แกยังยิ้มสวยเลยเดี๋ยวนี้นะ แต่ถ้าขานี้ไปเขาคงได้ใส่ไปแล้วนะ FC เขาคงช่วยใส่ไปเรียบร้อยแต่จริงๆนะ ไปใส่ได้เนี่ยที่โรงพยาบาลน่ะ โรงพยาบาลเขาก็ให้ใส่อยู่นะปัจจุบันเนี่ย ทานข้าวหรือยังอ๋อนะครับแอตุนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่งแดดร้อนใคร <coughs> ก็ไม่ได้มีใครกลับมาหรอกก็ไม่มีการกลับมาอยู่แล้วคือไปแล้วนี่ไปรับนะไปแล้วกลับมาไม่ได้ ก็อย่างนั้นแหละ กลับมาไม่ได้ทำยังไงได้ FC เนี่ย สวัสดีนางเสือดาวด้วยนะครับผมคุณลำดวนนะครับ <coughs> ทำยังไงก็ไม่ได้แหละ FC นะครับ เราไปรวมกันเหรอ ไม่ได้เข้ากันนะ คุณดวงนภานะเขาไม่ได้เข้ากันนะ ขานั้นก็ไม่เอา ยิ่งทำให้ไปกันใหญ่นะมันคือพวกนี้เขาคนละสายอ่ะ <laughs> มันคนละสายนะครับ คนละสายกันมันเดินสายเดียวกันไม่ได้หรอกเขาเดินคนละสายกันอยู่ตอนนี้นะครับ ขานั้นเขาเป็นสายทำมาหากินนะ FC แต่สายนี้ก็สายบันเทิงมันคนละสาย คุณอำไพนะครับ ใช่ครับผมนะครับนั่นแหละนะครับ ถ้าไปอยู่ที่นู่นอ่ะแกได้ใส่แล้วนะ ได้ใส่แล้วนะครับ ยิ้มสวยแล้วป่านนี้นะแอนบอกได้เลยนะ เห็นไหม แต่ก่อนป้าดายิ้มทีนึงนี่โอ้โหนะครับหม้อข้าวเดือดเดี๋ยวนี้สบายแล้วเห็นไหมแกยิ้มสวยแล้ว แต่ถ้าสาขานี้ไปเนี่ยก็อาจจะได้ FC อาจจะช่วยนะครับช่วยใส่ให้อยู่ แต่ไปที่นู่นก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ FC นะ ที่นั่นเนี่ย เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมไหม มีการสวดมนต์มีการอะไรกันแต่ที่นี่มันไม่ใช่ FC คนละอย่างนะ ขานี้เข้าไปเดี๋ยว วงแตกหมดนะครับ ดีแล้วใช่ไหมดีแล้วนะครับ คนอย่างว่าแหละคนเรามันก็อย่างว่าแหละนะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองทั้งนั้น การกระทำเนี่ยแท้ เอาจริงๆนะที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่การกระทำแท้ๆที่อยู่ด้วยกันมามีประเด็นมีปัญหากับการกระทำทั้งนั้น อยู่เพราะการกระทำทั้งนั้น คนเรานะ ไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนมันก็จะเป็นเดือดร้อนไปแบบนี้แหละ <laughs> นะนักเลงพอนะเอาที่สบายใจแล้วกันนะ ยืนให้ยาวๆเลยนะ เอาจริงๆนะยืนให้ตลอดแล้วกัน ยืนยาวๆไป ไม่ต้องคิดมากนะยืนยาวๆไปแล้วกัน ไม่ต้องซีเรียส บอกได้เลย แต่ตอนนี้ก็พยายามจะเกาะแล้วล่ะนะ จริงๆมันไม่มีอะไรก็ต้องเกาะนะมันเพื่อจะเอาดึงตัวเองไปให้รอดนะต้องเกาะถ้าไม่เกาะก็อยู่ไม่ได้อย่างว่าแหละ ไม่เกาะก็อยู่ลำบาก ก็ต้องเกาะ ก็ใช่ครับผมนะ ก็เป็นธรรมดานะครับ คือ เป็นเด็กอะนะครับเป็นเด็ก เขาต้องมาที่หนึ่งไงโอ้ถ้าไปอยู่ที่นู่นไม่ได้เราขัดกับย่า <laughs> ไปขัดกันกับย่านะไม่ได้นะ ใช่ไหมแกขยันอยู่แล้วขานั้นนะ ไปไหนคุณเรนูนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อาจจะออกไปนะครับไปดูแสงสีสักบ้างนะ เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับคือพูดง่ายมันเทียบกันไม่ได้แล้วตอนนี้แอดบอกได้เลยนะ เขาพูดได้อย่างเดียวแต่ว่าเขาทำไม่ได้หรอก ใช่ไหมทำไม่ได้หรอกอันนี้มันคือเขาเรียกว่ามารเอาง่ายๆจะไปสกัดกั้นนะครับ สกัดกั้นเขาอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็จะไปว่าตำหนิติติงนะครับเรื่อง การทำบุญที่นู่นนะมันก็เป็นไปไม่ได้นะ ไม่รู้จะไปสกัดกั้นได้ยังไง ก็ประมาณนั่นแหละก็นั่นแหละก็คือตามพวกนั้นไง คือถ้าไปหลงกลนะครับคนสายปั่นถ้าไปหลงตามนั้นก็จะพูดเลยเถิดไปมันก็จะไปเรื่อย ก็คือพูดง่ายสร้างประเด็นให้ เอาประเด็นนี้ไปพูดนะ <laughs> ถ้าไปตามนั้นนะไม่ได้หรอก FC เนี่ยคือคนที่จะเสียเนี่ยมันไม่ใช่ FC เขานะ ไม่ใช่สายปั่นนะที่จะเสียแกนั่นแหละ นะแกนั่นแหละที่จะเสียนะคนอื่นเขาไม่ได้เสียด้วยนะ ใช่ครับผมเพิ่มกรรมชัดเจนนะ กูจะไปขัดขวางคนทำบุญไม่ได้นะเพราะว่า ยังไงเขาก็ทำอยู่แล้วนะ ไปสกัดกั้นเขาอย่างเงี้ย ไปสกัดกั้นในเรื่องการทำบุญเขาว่ามันไม่รอดนะแบบนั้นนะ เดี๋ยวก็ตามหลัก ก็แย่อยู่แล้วนะ ใช่ไหมไม่มีน้ำใจ ใช่ เตือนไม่ได้พูดไม่ได้เลย <laughs> สมัยก่อนเนี่ยไม่เข้าใจกันเนี่ยอู้ทะเลาะกันมาตลอดทางแอดอ่ะ คือ ต้องเถียงกันอ่ะต้องเถียงกันเป็นเอาเป็นเอาตายทีเดียว เขาไม่ยอมไง เขาคิดว่าเขาถูกไง เขาไม่ยอมก็เถียงกันเนี่ย <coughs> ใช่ไหม <coughs> ตามนั้นนะคุณจิตสำนึกนะครับ ไปดู ออกมาแบบนี้สองหน้า นั่นแหละคุณคณิษฐานะครับ คือ เขาบอกว่าแผ่นดินเนี้ยเขาจะไปไหนก็ได้ เขาบอกแผ่นดินจะไปไหนก็ได้ได้มันไปได้นะแต่ เราก็ต้องดูว่า ไปที่ไหนก็ได้แต่ยกเว้นเนี่ยฝั่งตรงข้าม <laughs> นะ ยกเว้นฝั่งตรงข้ามไปแล้วมันก็มีปัญหาไงมีปัญหามีเหตุผลเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจะต้องเป็นต้องเลือกไงมันต้องเลือกเด็ดขาด ในเมื่อเลือกแล้วอ่ะก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละไปตามนั้นอ่ะตามที่เลือกอ่ะ FC เลือกแล้วก็ต้องเป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้น มันแก้ไขอย่างอื่นไม่ได้ คุณเลือกแล้วอ่ะ ก่อนไปก็คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ พอไปแล้วจะกลับมามันเป็นไปไม่ได้ <coughs> ตอนแรกจะกลับมา แต่มาไม่ได้แล้ว ช่างใหญ่เขาบอกว่าอยู่แบบนั้นละดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลับมาเขาว่างั้นให้อยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบเนี้ยดีแล้วเขาว่างั้นโอ้โหเจ็บเลยนะ คำนี้เจ็บ เขาเป็นคนเลือกเอง จริงๆนะจริงๆนะพูดง่ายนะ ช่างใหญ่เขาไม่เคยพูดถึงคือ เขาอาจจะลืมไปแล้วด้วยก็ได้นะ เขาลืมไปแล้ว เรื่องนี้นะ เขาลืมไปแล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาก็พยายามเตือนความทรงจำว่าเอ้ยยังมีเขาอยู่นะ อย่าเพิ่งลืมเขานะยังมีเขาอยู่เขาว่างั้น ใช่ครับมีแน่นอน <laughs> มีแน่นอน เพราะเขาคู่กัดกันอยู่แล้ว ขนาดอยู่ที่นี่ยังมีเลย FC มีประเด็นมีปัญหากันยังมี แล้วที่อยู่ถ้าอยู่พูดง่ายเสือสองตัว อยู่กันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ FC เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ถ้าจะอยู่ได้ก็ต้องอยู่11ตัว <laughs> นะ มันก็เป็นแบบนั้นนะครับ อยู่ยังไงล่ะจะอยู่ให้แบบเงียบๆอยู่เงียบๆก็ไม่ได้อีกนะ ถ้าอยู่แบบ ดังเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างนะก็ไม่ดีอีกนะ ดังนะมันได้เป็นพักๆได้อยู่แต่ดังยาวๆไม่ดีนะ <laughs> มีปัญหาแน่นอน ไม่ได้สิคุณรัศมีนะครับเขาต้องเป็นต้องเกาะนะครับ นะ สวัสดีครับคุณบาวเดียนะครับ <coughs> จำเป็นต้องเกาะไม่เกาะไม่ได้ จำเป็นต้องเกาะ ไม่เกาะก็อยู่กันไม่ได้ไงนี่คือประเด็นนะครับ รอดู สองน้าส้มเหรอ ก็เขาไม่ค่อยยุ่งกันนะคุณกนิษฐานะที่แอดอยู่ที่นี่นะ ถามว่าเขามีปัญหาไหมก็ไม่น่าจะมีเท่าไหร่หรอกแต่เขาก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกันอ่ะเอาง่ายๆเขาไม่ค่อยไปยุ่งกัน สวัสดีครับคุณลงแขนะครับ มีเรื่องอะไรนะครับ ก็นี่แหละตามหน้าเสือเลยนะ <laughs> ตามหน้าเสือว่ามีประเด็น ใครไปแซะช่างใหญ่ ใช่ครับผมนะก็คือที่นี่นะแอดบอกเลยเลยว่าเขาไม่ค่อยได้ไปหากันเพราะมันอยู่คนละหมู่บ้านด้วยไกลกันด้วยนะ ก็จะไปก็ต้อง ขี่รถไปแหละ ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ไกลอยู่ แล้วก็ไม่มีอะไรด้วยทางโน้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เขาก็อยู่บ้านเขานะ